สวัสดีค่ะทุกๆท่านคะวันนี้เราจะมาแชร์คลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการตั้งค่าตรวจสอบด้วยตนเองนะคะ ตรวจสอบวิดีโอด้วยตนเองเนาะหลายๆท่านอาจจะได้เมลมาบ้างแล้วนะคะ ตอนแรกดาก็หาตั้งนานว่าทำอย่างไรนะคะแต่จริงๆแล้วเขาแจ้งบอกว่าทำในโทรศัพท์ได้แต่ว่าดาลองแล้วไม่มีให้ติ๊กในโทรศัพท์ ตอนนี้ดาก็จะมาแชร์ทำใน โน้ตบุ๊กนะคะ เริ่มต้นเรามาเริ่มต้นเรามาที่หน้าช่องของเราใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ไปที่ YouTube Studio นะคะ YouTube Studio ก็จะมาที่หน้า Dashboard นะคะเมื่อกี้ดาตั้งแค่วิดีโอสั้นเนาะหนึ่งวิดีโอเพื่อ เพื่อ เป็นตัวอย่างอันนี้ค่ะ อันเนี้ย เนี่ยมาละแกงอร่อยดาตั้งแค่แบบเดี๋ยวดาก็จะลบออกนะคะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจะเห็นเนาะเขาจะเขียนว่ากำลังตรวจสอบ เนี่ยค่ะถ้าเราไม่ได้ตั้งไปเข้าไปตั้งค่าอะไรอ่ะเขาจะใช้เวลานานมาก ทีนี้ดาก็จะมา แชร์ให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะที่ยัง ไม่ทราบตรงนี้นะคะหรือว่าเห็นเมลแล้วไม่รู้ว่าทำอย่างไรนะคะคลิปนี้ก็จะมาแชร์ให้ให้ให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะได้รับชมกันนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปคลิกที่การสร้างรายได้นะคะ เขาก็จะมาหน้านี้นะคะ อันนี้ดาโพสต์ไปนะแกงอร่อยอร่อยไปนะคะ เราก็เปิดตรงนี้ ก็ไปกดที่เปิด แล้วให้เลือกถัดไปนะคะ เลือกถัดไป เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะมีจำกัดให้เราเลย คุณมีภาษาไม่เหมาะสมไหมมีเป็นเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ ก็คือเหมือนเป็นสิบแปดบวกนะคะ มีเนื้อหาที่สร้างความตื่นตระหนกมีความรุนแรงไหมพฤติกรรมหรือการทำอันตรายไหมเนื้อเนื้อหาเกี่ยวกับยา ต่างๆใช่ไหมคะเพื่อนๆจะเห็นอยู่เนาะ เปิดโอกาสพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์เนื้อหาที่เป็นวิจารณ์ไปเรื่องความเสื่อมเสียเกลียดชังปัญหาอาอาวุธ เนี่ยค่ะ เหตุการณ์ที่มีความละเอียดอ่อนนะคะ สงครามการเสียชีวิตโศกนาฏกรรมประเด็นที่มีการขัดแย้งเทือนใจผู้ใช้นะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรเกี่ยวกับตรงนี้นะคะ ให้เราติ๊ก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ none of the above ไม่มีทั้งที่กล่าวมา อันนี้ก็คือไม่ใช่ข้างต้นทั้งหมด ปุ๊บ พอจะติ๊กตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นว่าเหมาะสำหรับโฆษณาก็คือถ้าเราไม่มีตรงนี้เขาก็คือจะลงโฆษณาให้เราเนาะ ถ้าเรามีตรงนี้ข้อใดข้อนึงก็จะติดเหลืองนะคะ ก็จะเห็นนี่มีเยอะเลยเกี่ยวกับหลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับยานะคะ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะเห็นนะคะเอ่ออาจจะมีโดนไปบ้างนะคะ บางบางบางช่องเนาะ อันนี้ค่ะ เราได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่อชี้แจงนโยบายเกี่ยวกับเนื้อหาผู้ใหญ่ความรุนแรงเนื้อหาที่สร้างความตกใจ เนื้อหาสร้างความเกลียดชังเหตุการณ์ที่มีความละเอียดอ่อนยาเสพติด และพฤติกรรมที่มีการฉ้อฉนหลอกลวง อันนี้ค่ะคือเขาจำกัด คือเขาไม่อยากให้แพลตฟอร์มเขาก็คือใน YouTube เนี่ยมีเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ถ้าคุณจะโพสต์ก็คือคุณก็อาจจะไม่ได้เปิดสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าคุณติดบ่อยๆ อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องพิจารณากันนะคะ เพราะว่าก็เหมือนการเล่นกีฬาเนาะ คุณโดนใบเหลืองกี่ครั้ง คุณอาจจะได้ใบแดงนึกออกไหมคะ อันนี้ดาก็ไม่ทราบเนาะว่าเขามีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้าง เพื่อนๆท่านไหนทราบก็คืออาจจะแชร์ตรงที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อันนี้ดามาแชร์ตรงนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ได้รับชมกันนะ เพราะว่าดาก็หาอยู่นานเหมือนกันนะ ในเมลที่เขาแจ้งมาว่าดาจะไปติ๊กตรงไหนเนาะ อันนี้ดาก็เลยอ๋อตรงนี้นี่เองนะคะ บางทีระบบคอมพิวเตอร์เนาะ เราก็หาหาหาว่ากดตรงนั้นกดตรงนี้ เอ๊ะมันใช่ไหมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพราะอันเนี้ยดามีประสบการณ์ก็คือว่ามีวิดีโอหนึ่งเนาะ ดาใช้เวลาตั้ง สองสาม ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เขาจะพิจารณาก็คืออ่าวิดีโออ่ะเปิดเปิดไปให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วนะคะ แต่ตรงเนี้ยก็คือยังไม่ได้รับการอนุมัติว่าให้เปิดสร้างรายได้นะคะ แสดงว่าเราต้องติ๊กตรงนี้ก่อนที่วิดีโอจะเล่นนะคะ เขาบอกเราก่อนอยู่แล้วว่าเราต้องติ๊กตรงเนี้ยก่อนที่วิดีโอจะเล่นนะคะ อย่างน้อย หนึ่งชั่วโมง เพื่อเขาจะได้ตรวจสอบได้นะคะว่าวิดีโอเราเหมาะสมแก่การสร้างรายได้แก่การลงโฆษณาไหมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเรา ถ้าเราเอ่อ ไม่มีอันนี้ข้างต้นใช่ไหมเราติ๊ก ตึ๊บข้างต้นเขาก็จะขึ้นมาเลยว่าแหล่งที่มา ของการสร้างรายได้ก็คือเรามีได้หมดนะคะ อืม ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดส่งไป ตึ๊บ เรียบร้อย แล้วเราก็กดเซฟ บันทึกนะคะ ตึ๊บ บันทึกไป กดบันทึกไปแล้วนะคะ เสร็จแล้ว น่าจะเป็นช้านะ น่าจะเป็นที่ดาเข้าไปช้านะต้องได้บันทึกอีกรอบ กดปุ๊บ น่าจะเป็นที่ดาพูดพูดเยอะ <laughs> ใช้เวลาในการบันทึกเยอะ ก็เลยไม่เขียวให้ในทันทีนะคะ หลายนาทีเนาะ อ่า นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเข้าไปดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะขึ้นมาแล้วไม่มีข้อจำกัดเนาะ อันนี้เปิด อันนี้ อันนี้ตอนแรกที่ดาตั้งใจจะทำตรงนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆดูเนาะคลิป short แต่ทีนี้พอดีว่าดาใส่เพลงไปก็จะไม่มีตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นโน้ตติดเรื่องเรื่องเพลงแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้ ก็คือ ไม่สามารถเข้าไปในตรงนี้ได้อยู่แล้วเนาะเพลง คลิป short แต่เราก็เอาคือเอาไว้ให้แบบว่า เหมือนแบบว่า มีท่านใดสนใจเขาก็ชอบชอบคลิปที่เป็นมีเพลง น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเห็นแล้วเขาก็ชอบเขาก็อาจจะกด subscribe ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็จะใช้เวลา processing ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่เกินนี้ให้เรา โอเคสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คือมาแชร์ ในเรื่องอการเช็ค วิดีโอด้วยตนเองก่อน ก็คือเหมือนเราช่วย YouTube เช็คกันนะคะ อืม เบื้องต้นเขาจะได้ทำงานเร็วขึ้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วด้วยจ้า บ๊ายบาย